ดูโฆษณา 30 วินาทีเพื่อเป็นกำลังใจให้นิชาหน่อยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ
ชีวประวัติหลงโฉวตอนที่ 47 อ้าว พลาดท่าเสียละ ในเวลาฝนฟ้าคะนองแบบนี้ควรระมัดระวังในการใช้ท่าไม้ตายท่าทองหน่อยสิ ส่งมือมาสิ <laughs> ก็แค่บังเอิญเท่านั้นแหละ <coughs> ช่วงฤดูใบไม้ผลิเช่นนี้กลับมีลูกเห็บ ลูกใหญ่ๆตกลงมา หมู่นี้สภาพอากาศแปรปรวนอยู่บ่อยๆ ดูท่าพวกเราจะคาดการณ์ไว้ไม่มีผิด เอ๊ะ เด็กฉลาดนั่นหายไปไหนแล้วล่ะ <laughs> หนีกันเร็วเสียจริงนะ พลบค่ำเมืองอิ่งชุน ตอกจูจี พี่ใหญ่ พี่น้องที่เหลือปักหลักกันได้หมดแล้ว พวกเขาหลบตัวและพักฟื้นอาการบาดเจ็บในเมือง วันนี้ลมแรงมีพายุลูกเห็บตกติดต่อกันยาวถึงหนึ่งชั่วยามแล้ว พวกผู้อาวุโสต่างพูดกันว่านี่เป็นปรากฏการณ์ประหลาดที่พวกเขาไม่เคยพบไม่เคยเจอมาก่อน ข้าว่าต้นเหตุน่าจะมาจากกุ้ยเทียนเจาที่กระทำการป่าเถื่อนทำให้เทพเจ้ามังกรโกรธเป็นแน่ กุ้ยเทียนเจาปิดตายประตูเมืองและสั่งให้ค้นทั่วเมืองอย่างเข้มงวด ปรากฏการณ์ประหลาดครั้งนี้ช่วยขจัดขัดขวางเขาได้ดีทีเดียว และเป็นโอกาสดีของพวกเราเช่นกัน ใครกันน่ะ จี้ผิง เชียนอี้ใกล้จะไม่ไหวแล้ว เจ้ารีบช่วยเขาเถิดนะ แม่นางหลง พี่จี้รบกวนท่านแล้ว เชียนอี้
ท่านหมอซุน อาการบาดเจ็บของเชียนอี้สาหัสหรือไม่เจ้าคะ
ข้าได้ห้ามเลือดและใส่ยาให้เขาเรียบร้อยแล้ว แผลนี้ดูเหมือนจะสาหัสมาก หากแต่อาการยังไม่รุนแรงถึงชีวิต นอกจากนี้คู่พันธะมังกรจะมีพลังรักษาตัวที่แข็งแกร่งไม่นานบาดแผลก็น่าจะหายดีแล้ว ไม่ต้องห่วงหรอก หมอชุนเป็นหมอที่ฝีมือดีที่สุดในรัฐเม่าเลยนะ เพียงแต่หลังจากที่ใต้เท้าไปจากไป เพื่อนสนิทของใต้เท้าไปอย่างเขาเลยพลอยได้รับผลกระทบไปด้วย ทำให้ต้องซ่อนตัวอยู่ที่ทางตะวันตกของเมืองน่ะ ขอเพียงเขาบอกว่ารักษาได้ ต้องไม่เป็นไรอย่างแน่นอน
เช่นนั้น ก็ค่อยยังชั่วหน่อย เชนอี้ใช้พลังมังกรทั้งหมดเพื่อช่วยข้าให้รอดออกมาได้ แต่ตัวเองกลับต้องบาดเจ็บสาหัส โชคดีที่อาการของเขาไม่ถือว่าร้ายแรงนัก แม่นางหลงเหตุใดคู่ปะทะมังกรของเจ้าถึงได้บาดเจ็บ จนมีสภาพเช่นนี้กันเล่า หรือว่าเป็นเพราะท่านถูกจับได้ว่าช่วยกองทัพสันติภาพ เปล่าเพราะเชียนอี้ปฏิเสธที่จะช่วยรัฐเมาในการปราบกลุ่มกบฏนะ พวกเราเลยถูกกักขังไว้ในวัง ตอนนี้พวกเราหนีออกมาจากเรือนซุนเว่ยดันเจอกับขุนพลมังกรของจักรวรรดิ เออ เสียนอี้ เสียนอี้จะเป็นอะไรไป
ท่านหมอซุน คุณชายซูดูอาการไม่ค่อยดีเลยขอรับ ข้ากำลังคิดว่าจะบอกพวกเจ้าอยู่พอดี คุณชายท่านนี้ถูกพิษประหลาดน่ะ
ว่ายังไงนะ
เมื่อใดที่พิษออกฤทธิ์ ไม่เพียงแต่จะรู้สึกเจ็บเจียนตายเท่านั้นแต่ยัง จะกลายเป็นปีศาจ
เชียนอี้ของเรากลายเป็นปีศาจไปแล้วค่ะทุกคน นางเอกของเราจะรับมือกับเชียนอี้ยังไง ก็ต้องรอติดตามกันตอนต่อไปนะคะ